ครับนี่ ลุยครับ อืม
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
อันนี้คือกินล่อหน้าคนกับกล้องมา จวด อืม อืม ลุยครับ อื้อหือ สวัสดีครับฟรุ้งปวนกันครับผมดีใจขนาดเลยครับที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้อยู่นะครับเพราะว่าวันนี้ครับเป็นวันพิเศษ วันนี้ผมมีแขกรับเชิญครับทุกคน <laughs> มีแขกรับเชิญนะนะมีแขกรับชงรับเชิญนะเนอะช่องผมนะช่วยกันกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมกันเนอะเอาละครับวันนี้แขกรับเชิญของผมก็เป็นน้องดิวร้อยโลครับทุกคนนี่ <laughs> น้องดิวนะครับเป็นรุ่นน้องผมปีหนึ่งนะครับแต่อยู่บ้านเดียวกันนั่นนะ
สวัสดีครับผมดิวครับผม อืม
ขี้มาตัวใหญ่ปะ
พี่ตัวน้อยคนเดียวพี่
เออแล้วแต่เจ้าไอ้โทรห้องกินไหมอย่างก็
มากินเนี่ยก็ซี่โครงย่างมีไหนซี่โครงผมยังบอกแปะสักเดือน
สุมาเด้อสุมาเด้อไอ้ไอ้ขี้ขานเต็มครัว ขานเต็มครัว
ไอ้ขี้ค้านหรอ
เออไอ้ขี้ขานเดียวปะ <laughs> วันนี้เปลี่ยนแผนวันนี้เปลี่ยนแผนเราจะไปกินก้างหมูย่างครับทุกคนเคยไปกินก้างหมูย่างก่อนร้านป้าลัยนะ
มีแต่ใดกันเป็นไร
ตุ้งเซี่ยวที่ข้างบอกว่าหมากนะ
โอ้ผมเคยหาเนื้อโคมันหน้าผมเคยแวะสักเดือน
เออนะก้างหมูย่างเปิ้ลนี่นะผมบอกไว้เลยโคตรกรอบครับแล้วก็กินกับน้ำจิ้มของเปิ้ลนี่นะปวด ย่างเหมาะ
ขนาดนั้นเลยขนาดนั้นเลย
ไปครับก็เดี๋ยวไปปากันที่ร้านแล้วครับไปเลย เอาละครับถึงแล้วนะครับร้านนี้เพิ่งเปิดมาประมาณ ก็เดี๋ยว
ผมก็บอกฮู้นะพี่ละอ้อนผมก็ได้หันแล้วนะร้านเนี่ยผมกายผมก็หันแล้วนะ
ตั้งแต่เกิดมาผมก็หาแล้วนะถือว่ามึนขนาดนะครับแต่ตอนนี้สั่งเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราเพื่อนเอามาเสิร์ฟกันแต่คอหมูย่างได้รอกำเนื่องเพราะว่ามันยังมาเสร็จครับทุกคนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเคได้แล้วนะครับทุกคนมามามา นี่ว้าว
เด็ดเด็ดเด็ด
โอ้โห พักนี่เอาไหมเหรอ กินเหรอพักอ่ะ
เออเมื่อกี้พี่
มามามาลุยกันครับทุกคนมาอืม
สามจานครับพี่สามจาน
อะไรอย่างวะ สามจานเนาะแล้วนี่อย่างวะหมูย่างอันนี้เป็นเนื้อหมูครับ
เนื้อ
ไส้แล้วก็ อันนี้ก็สามจานนี่
โคก้า
ฮะ เอออันนี้เป็นคอหมูครับ
โอ
นี่
้
ครับนี่ ลุยครับ อืม อืม
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
น้ำจิ้มมันลามครับทุกคน น้ำจิ้มมันอร่อย ลองลองลอง
ผมลองสามจานเนอะ
โอเค
โอ้
เป็นครับเป็นครับ
เด็ดพี่
อันนี้มาได้รีวิวเกินจริงมั้ง
ดีเลย จริง
นี่ของแต่นะครับลำแต่น้ำจิ้มเปิ้ล เนี่ยมันละเอียดละเอียดนะครับทุกคนเนี่ยพอนะ เนี่ยมันละเอียดขนาดครับมันโค่นขนาดนั้นเนี่ยนั่นกินน้ำจิ้มนะ เหมาะได้
เอ๊ะสักนั้น
ใส่ใส่ใส่ ใส่ครับนี่ ไปลุยครับ
มีขอชี้
อืม
อ๋อ อืม
จริงๆเนี่ยกลางคอหมูเนี่ย
ผมลองกันมั้ยดาวมกแดงเหรอ
โอ้ เจ้าเก่าเจ้าเก่า
อืม อืม กรอบ
อืมเดี๋ยวลองพอจีนมันคงครับนี่
ผมลองไปละลำลำลำเด็ดเด็ด
นะ กินนี่แล้วกะ
กินแล้ว
กินเมื่อใดวะ
กี่หนู
<laughs> ลุยครับ
มาหันแล้ว
อืมมันเหนียวเนอะ เนาะ มันเหนียว
มันเหนียว นุ่ม
อืมขอมาจานละ
โอ้แม่มจานแล้วครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อืม
อืม
ลำ
อืม
อืมเด็ดเด็ดว่ะ
อืม อืม อืม
หนก
เป็นไงครับเป็นไงครับ
อืม
อืม
กรอบ
อืม กินผักกินผัก อันนี้คือกินล่อหน้าคนกับกล้องมา <laughs> มาต่อกันเลยครับทุกคนนี่ จวด อืม จานละสามสิบบาทนะครับ มา เออเดี๋ยวเดี๋ยวร้านนี้อยู่ที่บ้านตุ้งเซียวนะครับ ข้างอะไรอย่างก็เดี๋ยว
ข้าง power มากขนาดไอ้เก๋
ข้าง Power Mart นะครับ นี่ อยู่ติดกับ Power Mart เลยครับ ถ้าลูกตังในเวียงมาก็เลยแยกตุ้งเซียว ลงไปตังจอมทองครับน้อยเดียวครับ ร้านจะอยู่ทางขวามือมาได้นะครับ จานละสามสิบบาทโคตรคุ้มมาก ลุยครับ
ครับผม
อืม น้ำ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 ใยน้ำซ่าครับ
มะนาวโซดาครับผม
โอ้ยมะนาวโซดาร้านนี้ลำดะ
อืมเฮ้ยเปรี้ยวเปรี้ยว
<laughs>
เอาขมขมหน่อย
เนาะไปลุยต่อลุยต่อ
อืม
นี่ อืม
มามา
มาครับใกล้จะหมดแล้วนี่ ช่วยพร้อมกันเลยหนึ่ง โอ้ <laughs> ลุยครับ อืม เหมาะ ลุยครับ อืม เดี๋ยวไส้ มาครับ ลุยครับ อื้อหือ หมดเป็นจีนเรียบร้อยครับทุกคนกินมาแตงก่อน
แล้ว เดี๋ยวก็มาแต่งแล้วเว้ย
อืม เดี๋ยวก็พักครับมันนิยมผัก <laughs> นิยมเนื้อ
มามี
แล้วครับก็ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามผมครับเนอะเพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับก็เอาละครับฟุ้งปวนกันไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับผม